สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 9 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงนี้ขอเสนอเอาเรื่องไงผอ.บาร์ซ่าคอนเฟิร์มเดมเบเล่ย้ายไปซบปารีสนะ แฟนๆผีแห้วตามๆกัน โดยทางมาเตลอัมเบเรมานีผู้อำนวยการสโมสรบาร์เซโลนายืนยันว่าอุสมานเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะย้ายไปร่วมทีมกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเดมเบเล่คนนี้กลายเป็นเป้าหมายของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ต้องการแนวรุกเพิ่มหลังแยกทางกับลิโอเนลเมสซี่ขณะที่อนาคตของเอ็มบัปเป้รวมไปถึงเนย์ม่าร์นั้นก็ไม่แน่นอนนะฮะและก็มีโอกาสในการย้ายออกจากทางทีมเช่นเดียวกันในช่วงสัปดาห์นี้โดยทางชาบีเอร์นันเดสกุนซือบาร์เซโลนาได้เปิดเผยหลายวันก่อนหน้านี้ว่าเดมเบเล่แจ้งความต้องการจะให้รับทราบกันแล้วว่าจะย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่ผอ.มาเจลอาเรมานีออกมายืนยันล่าสุดนะว่าอุสมานเดมเบเล่กำลังเดินทางไปที่ปารีสเดี๋ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเพียงแค่เซ็นเอกสารทุกอย่างให้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งงานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังรายงานข่าวเลยนะว่าเปแอสเชยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนมากถึง 50 ล้านยูโรเพื่อจะดึงตัวเดมเบเล่กลับไปเล่นในฝรั่งเศสและจะมีตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้ก่อนจะเซ็นสัญญาเป็นเวลาถึง 5 ปีในครั้งนี้เป็นว่างานนี้แฟนๆผีได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกเศร้าตามๆกันครับน่าเสียดายที่เดมเบเล่ไม่จบที่แมนยูนะ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับเอาได้ยังไงมอยส์ให้ตำแหน่งกัปตันค้อนล่อใจกับแม็กไกวนะจ๊ะ โดยเดวิดมอยส์นะครับผู้จัดการทีมเวสต์แฮมเตรียมจะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้แฮร์รี่แม็กไกวหากย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแม็กไกวถูกลดบทบาทลงเป็นเพียงแค่สำรองของทางแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากในฤดูกาลที่แล้วและก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่ก็เพิ่งจะถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยนะฮะต้องการที่จะดึงตัวแม็กไกวมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ทว่าข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการ 30 ล้านปอนด์ถูกทางแมนยูตอบปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเวสต์แฮมเซนทรัลนะฮะแหล่งข่าววงในของคุณค้อนเปิดเผยนะว่ามอยส์เนี่ยพร้อมจะตั้งแฮร์รี่แม็กไกวเป็นกัปตันทีมคนใหม่หากย้ายมาร่วมงานกันโดยทำหน้าที่แทนเดแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษที่ย้ายไปอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ขณะที่เดอะการ์เดียนสื่อในอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าเวสต์แฮมจะไม่เพิ่มค่าตัวของแม็กไกวเกินกว่า 30 ล้านปอนด์ที่เพิ่งถูกปฏิเสธไปแต่จะหาวิธีอื่นเพื่อจะเซ็นสัญญาในการดึงแนวรับทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เวสต์แฮมเร่งมือปิดดีลเจมส์วอร์ดเพาให้จงได้ตัดหน้าแมนยูนะ โดยทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะกำลังเร่งจะปิดดีลในการคว้าตัวเจมส์วอร์ดเพาส์กองกลางจอมปั่นฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมให้จงได้โดยเร็วที่สุดนะโดยเวสต์แฮมต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางหลังปล่อยเดแคนไรท์กัปตันทีมตนเองตัวเก่งเนี่ยไปให้กับทางอาร์เซนอลด้วยค่าตัวที่สูงถึง105ล้านปอนด์ซึ่งเจมส์วอร์ดเพาส์นั้นกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทางเวสต์แฮมต้องการจะดึงตัวหลังก่อนหน้านี้พยายามจะดึงชูเอาปารินยาของทางฟูแล่มและก็สกอตแมคโทมิเนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นั้นถูกปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในครั้งนี้ซึ่งวอร์ดเพาส์ที่ปัจจุบันอายุ 28 ปีเพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพร่วมกับทางเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลใหม่โดยลงเล่นนัดเปิดสนามที่บุกไปชนะเชฟเวนเดย์ไป 2-1 ในช่วงสัปดาห์ก่อนและก็ได้พักในเกมลีกคัพที่พ่ายต่อทางเจริงแฮม 1-3 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ดีแอตแลนติกสื่อดังรายงานข่าวเลยนะว่าเวสต์แฮมต้องการเซ็นสัญญากับทางวอร์ดเพาส์ให้ได้โดยเร็วที่สุดขณะที่ทีมมีโปรแกรมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกไปเยือนกับทางบอร์นมัธวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมที่ถึงนี้ทางนี้เวสต์แฮมกำลังเปิดตัวเอนชอนวันบาเรชนะฮะกองกลางตัวใหม่ที่ย้ายมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ดูแล้วเนี่ยแมนยูก็ได้ตั้งแต่ดูตาปริบๆและก็เห็นนักเตะนั้นย้ายเข้าย้ายออกทีมอื่นเป็นว่าเล่น เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาเรื่องยังไงพึ่งปาฏิหาริย์นะแกรี่เนวิลยังหวังแมนยูจะได้แฮร์รี่เคนมาเสริมคมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแกรี่เนวิลยังระบุว่าขอให้ภาวนาให้ทางแมนยูนั้นคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปเสริมคมได้โดยบอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปหากปีศาจแดงเลือกใช้รัสมุสฮอยลุนเป็นความหวังหลักกับการทำประตูในตอนนี้ โดยทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาคนดังได้กล่าวว่าส่วนตัวแล้วยังหวังให้แมนยูอดีตต้นสังกัดของตนเองได้ตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทัพโดยเคนนั้นเคยมีข่าวกับทางแมนยูอย่างหนักก่อนที่กระแสข่าวจะเงียบลงไปและก็เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่เดินเรื่องนะฮะล่าตัวดาวยิงทีมชาติอังกฤษแทนขณะที่ปีศาจแดงก็ได้กองหน้าคนใหม่ไปแล้วนั่นคือรัสมุสฮอยลุนโดยเนวิลได้เปิดเผยนะว่าผมหวังว่าพวกเขาแมนยูนั้นจะทำงานแบบชาญฉลาดและผมก็หวังด้วยว่าเคนจะตัดสินใจแบบชาญฉลาดเช่นเดียวกันผมหวังว่าพวกเขากำลังรอให้ถึงตอนที่สเปอร์ทำข้อตกลงกับทางมิวนิกได้แล้วแต่เคนจะบอกว่าไม่ได้นะผมจะไม่ไปที่นั่นผมอยากจะย้ายไปอยู่กับทางแมนยูซึ่งแมนยูต้องการเคนและพวกเขาเองก็ต้องการเด็กหนุ่มคนนั้นฮอยรุนคนนี้เพื่อเป็นอะไรให้กับพวกเขาพร้อมเล่นสัก 25-30 เกมในครั้งนี้ด้วยเพราะฤดูกาลก่อนนั้นมันก็ไม่ใช่นะว่าเขาเล่นกับทางอตาลันตาทุกนัดในครั้งนี้ โดยผมกังวลมากถ้าเราต้องจับเด็กหนุ่มคนนี้ไปยืนเป็นตัวหลักในแดนหน้าเพราะมันนั้นจะทำให้เขาต้องแบกรับความกดดันอย่างหนักทุกคนจะต้องจับตาดูเขาให้ดีเขาจำเป็นจะต้องมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระความกดดันสักหน่อยนะถ้าเกิดพวกเขาได้เคนแล้วก็มันก็จะทำให้แมนยูนั้นสามารถขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับอาร์เซนอลกับทางซิตี้สำหรับการลุ้นแชมป์ลีกได้เลยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันนี่ครับ เอาได้ยังไงฮอยรุนเผยชื่อแข้งแมนยูช่วยตัดสินใจลงเอยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะโดยการนี้รัสมุสฮอยลุนนะฮะกองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะได้ลงเล่นร่วมกับทางคริสเตียนอีริกเซนนักเตะชาติเดียวกันโดยเจ้าตัวนั้นยังยอมรับว่านี่คือผู้เล่นที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ รัสมุสฮอยลุนกองหน้าคนใหม่ของแมนยูได้เปิดเผยว่าคริสเตียนอีริกเซนถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลนะฮะต่อการตัดสินใจในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกของเขาเป็นอย่างมากซึ่งนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ก็ย้ายมาจากทางอาตาลันตาด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์และเพิ่งจะมีการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของทีมปีศาจแดงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวได้กล่าวกับสื่อในบ้านเกิดนะว่ามันดีเป็นอย่างมากนะครับที่มีคริสเตียนอีริกเซนอยู่ที่นี่ด้วยเขาให้การต้อนรับผมอยู่เสมอเขาเรียกตัวเองว่าเอเจนต์คริสเตียนในการย้ายทีมช่วงเสมอนี้เพราะเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการอยู่เบื้องหลังในงานนี้เขาถามผมว่าอยากจะย้ายมาที่นี่หรือเปล่านะพวกเขาสนใจผมมากและคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจคนหนึ่งเลยนะดังนั้นเราเลยมาดูกันว่าจะดำเนินการเรื่องการนี้ได้อย่างไรเพราะพวกเขาให้ความสนใจในตัวผมเป็นอย่างมากและเขาต้องการจะให้มีแข้งชาวเดนมาร์กคนใหม่ในทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันอีกครับ เวียโคแวคแนะยูเว่อย่าแลกตัวดูซานบราโฮวิชกับทางไอตู้นะโดยทางปีเอโตนะฮะเวียโควอกซ์เนี่ยอดีตกองหลังทีมชาติอิตาลีเชื่อได้เลยว่าดูซานวราโฮวิชนั้นมีคุณสมบัติเต็มเปี่ยมและก็จูเวนตุสไม่ควรจะนำไปแลกตัวกับทางโรเมลูลูกากูนะโดยมีการรายงานข่าวก่อนหน้านี้นะว่าจูเวนตุสกับเชลซีกำลังพิจารณาแลกตัวกันระหว่างวราโฮวิชกับลูกากูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ฝั่งของเชลซีต้องบวกเงินจำนวนหนึ่งเพิ่มเติมมาด้วยอย่างไรก็ตามเวียโควอกซ์เนี่ยที่เคยเล่นกับทางจูเวนตุสในฤดูกาล 1995 ก็มองว่าการแลกตัวนี้ไม่เข้าท่าอย่างยิ่งเพราะลูกากูเนี่ยไอ้ตู้คนนี้มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งของร่างกายแต่ไร้สมองในการลงล่าตาข่ายแล้วผมจะเก็บวาราโฮวิชเอาไว้และจะไม่เซ็นสัญญากับทางลูกากูแล้วเพราะเขาแทบจะมีเพียงแค่ความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างเดียวเท่านั้นผมได้เห็นแข้งชาวเบลเยียนรายนี้พลาดโอกาสทำประตูแบบไม่น่าเชื่อขณะที่โดซานก็มีคุณภาพมากกว่ามีเทคนิคที่ดีกว่าและผมคิดว่านักเตะอย่างเขาคงแค่ต้องการจะเพิ่มความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจเท่านั้นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเลยนะบางทีพวกเขาเองก็เพียงแค่ขาดความกระหายเล็กน้อยเพียงแค่เท่านั้นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันไอ้ตู้มีความแข็งแกร่งแต่ไร้สมองนะ เรามาดูข่าวจอมากันครับ ชาบีตอบอีกรอบหลังถูกถามถึงเนย์ม่าร์จะเอาหรือไม่เอา โดยทางชาบี เอร์นันเดสเทรนเนอร์บาร์เซโลนาได้กล่าวถึงกระแสข่าวของเนย์ม่าร์ที่ต้องการจะ return กลับมาร่วมทีม เนย์ม่าร์นี่เคยประสบกับความสำเร็จอย่างมากในการเล่นกับทางบาร์เซโลนาในช่วงระหว่างปี 2013 ถึง 2017 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและก็มีข่าวล่าสุดว่าต้องการจะกลับมาร่วมทีมบาร์เซโลนากันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยชาบีที่เพิ่งจะพาทีมเอาชนะสเปอร์ไป 4-2 ในฟุตบอลอุ่นเครื่องรายการโตรเอเฟโอนโจนกรัมแปถูกถามถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมวัย 31 ปี อีกครั้งว่ามีโอกาสจะคืนบัลลังก์มากน้อยแค่ไหน โดยเขาได้บอกว่าผมไม่สามารถพูดอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรรายชื่อหรอกนะ หรือว่าตัวเลือกใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกับทางเนย์ม่าร์เขาอยู่กับทางทีมอื่นๆแล้ว ตลาดนักเตะยังคงเปิดจนถึงสิ้นเดือนนี้ และอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วเราจะได้เห็นกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างจากวันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ผมไม่สามารถให้ความเห็นใดๆได้เกี่ยวกับชื่อต่างๆของเขาในขณะนี้ ชาบีได้กล่าวปิดท้าย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ